สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Timeless Love นะคะ วันนี้แม่หมอก็จะมาอัปเดตพลังงานของพวกคุณนะคะ ว่าเป็นอย่างไรบ้าง ในในเรื่องความรักความสัมพันธ์รวมถึงแนวโน้มนะคะ ถ้าเกิดไพ่ออกมาในชีวิตแง่มุมต่างๆ ก็จะอ่านให้ด้วยนะคะ การเงินการงานความรักอะไรก็ว่าไปเนาะ ก่อนอื่นแล้วก็มาลองเช็คพลังงานกันก่อนนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปใช้ไพ่ทาโร่แม่หมอก็จะใช้ไพ่เทพกรีกนะคะ ปึ๊บ ใช้ไพ่เทพกรีกในการดูพลังงานของคุณเป็นหลักๆนะคะ ว่าตอนนี้พลังงานของคุณอยู่ใน ในโหมดของเทพไปไหนนะคะ อืม เมทิส มีความเป็น อิสระในตัวค่อนข้างสูงนะคะ เป็นพลังงานไพ่ที่มีความเฉลียวฉลาด นะคะสำหรับคุณในตอนนี้ ทุกอย่างมันเป็นเหตุเป็นผลเป็นตรรกะ แล้วก็มีทิศมีทางในการที่จะดำเนินชีวิตนะคะ มีอิสระภายในตัวเองสูงมากๆนะคะ เป็นพลังงานที่ดี เลยแหละนะคะ อืม ก็จะมีบางช่วงนะคะ ที่พลังงานเราอาจจะอ่อนลงนิดนึง แต่อย่างที่แม่หมอแบบแม่หมอสัม สัมผัสรับรู้นะคะ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ย บางบางท่านเนี่ยเป็นพลังงานดีขึ้นเรื่อยๆ ดีขึ้นเรื่อยๆ ดีขึ้นจนกระทั่งแข็งแรงนะคะ แข็งแรงมากจริงๆ แต่ก็มีบางท่านแหละที่มาใหม่ใช่ไหมคะ ก็จะเป็นพลังงานที่ยังอยู่ในช่วงของการบาดเจ็บนะคะ นี่ก็ รับรู้ได้เนาะ เพราะฉะนั้นไพ่ที่ออกมาอาจจะปะปนกันนิดนึงนะคะ แม่หมอก็จะพยายามอ่านให้ครอบคลุมได้มากที่สุดนะคะ เนาะ ก็เพื่อที่จะ ฟังไปเรื่อยๆนะคะ ได้อะไรจากการอ่านไพ่ของแม่หมอ ก็ ลองไป ลองลองนำไปพิจารณาดูเท่านั้นเอง เพราะว่า แม่หมอก็คือคนอ่านไพ่คนหนึ่งนะคะ ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปสั่งหรือว่าสอนใครได้ จริงๆนะคะ เพราะทุกคนจะมีมุมมีเหตุมีผลของตัวเองทั้งนั้น และใน บรรดาเรื่องความเจ็บปวด เรื่องที่ต้องเผชิญอะไรต่างๆนานา ทุกคนรู้หมดนะคะว่าทางแก้ หรือว่าปัญหาอะไรมันคืออะไรยังไงนะคะ เพียงแต่ว่าอยู่ในช่วงที่เรา อาจจะได้ อาจจะไม่มีกำลังมากพอนะ ในการที่จะแบบปรับโหมดตัวเองให้มาแข็งแกร่งก็ว่ากันไป นะคะ เพราะฉะนั้นไม่ใช่เรื่องผิดเรื่องแย่อะไรนะคะ ถ้าเรายังอ่อนแออยู่ ถ้าเรายังรู้สึกว่า เอ๊ะ ทำไมฉันเหมือนคนแบบ เหมือนคนอ่อนแอจังเลย อะไรอย่างเงี้ย ไม่จริงนะคะ ทุกคนมีมุมนั้น ทั้งนั้น ห้าดาบ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยขอโทษ ขอโทษค่ะ ห้าดาบ เดวิล เก้าไม้ เป็นพลังงานของคนที่เพิ่งตัดสินใจนะคะ ที่จะ ยอมจำนน ห้าดาบของแม่หมอเนี่ยมันเป็นพลังงานไพ่ของการที่แบบ เป็นไพ่ที่แบบยอมนะ ยอมแพ้ ยอมพัง ยอมแล้ว ไม่ ไม่สู้ต่อนั่นเองอะนะคะ ในความคิด ในความสัมพันธ์ ที่มัน toxic ใช้คำนี้ได้นะคะ Devil นี่คือมัน toxic มันเรื้อรัง มันเจ็บปวดที่แบบไม่มีเหตุผลนะคะ ทำไมมันถึงได้หนักได้หน่วง ได้ดูแบบ ดูมันแบบหลุดยากเหลือเกินในความสัมพันธ์เนี้ย ดูมีอะไรที่จะต้องแบบ ชดใช้ชดเชย กันและกัน จนงงไปหมดอะนะคะ ว่าทำไมจะต้องมาอะไรกับคนคนนี้ ทำไมถึงจะต้องมาอดทนกับคนคนนี้นะคะ เรียกว่ายอม ยอม ยอมแพ้นั่นเองนะคะ แต่ถามว่า มันก็ยังมีพลังงานของการที่ บางจังหวะก็ ก็เหมือนจะทนได้อยู่นะคะ ด้วยความเป็นก้าวไม้ แต่เป็นก้าวไม้ที่ ทน ทนเฉยๆนะคะ ก็ทนได้อะ มาเถอะ ยังไงก็ทน มันมี มันมีวัคซีนป้องกันใจนะคะ มันมีกำแพงบางอย่างที่สามารถปกป้องตัวเองได้แบบ เยอะแล้ว ไม่ว่าอะไรจะเข้ามาหนักหน่วงแค่ไหน ก็รับได้หมดนะคะ หนักกว่านี้ก็เจอมาแล้ว หรือว่าหนักกว่าเธอก็เจอมาแล้วนะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่แบบ คุณยอมแพ้ คุณเหนื่อย คุณอ่อนล้า คุณก็เลยออกมาดีกว่านะคะ คือรู้นะคะว่าการออกมาจากความสัมพันธ์หนึ่งอะ มันจะทำให้ชีวิตจิตใจเรามันดีขึ้น แต่เอ็นณเวลาที่เราจะต้องตัดขาดตัดใจจากอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันยังแบบมีเยื่ออยู่เนี่ย มันก็ไม่ใช่ง่ายค่ะ มันก็หนัก มันก็ทุกข์ไม่ต่างกันเลย เพราะฉะนั้นอะไรก็ตามนะ ในความทุกๆสัมพันธ์อะ ถ้าเรายังไม่พร้อมจริงๆอะ ก็อยู่ อยู่จนกว่าเราจะพร้อมนะ เจ็บ เจ็บจนแบบ เจ็บจนรู้สึกว่าเจ็บกว่านี้ไม่ได้แล้ว ทนกว่านี้ไม่ได้แล้ว อันนี้ในแง่ของจิตใจนะ แต่ถ้าในแง่ของร่างกายเนี่ย ถ้ามีสัญญาณอะไรออกมาได้ออกมานะคะ มันคนละส่วนกันเนาะ อ่ะ แต่ตัวคุณคุณยอมแพ้แล้วล่ะ ดูซิแล้วยังไงต่อ จริงๆ เดวิลมันไม่ใช่แค่เรื่องความสัมพันธ์ ในแง่ของคู่รักอย่างเดียวนะคะ คนในครอบครัว คนใกล้ตัวที่มันเป็นแบบเหมือนเจ้ากรรมนายเวรอะไรเงี้ย เราก็เลือกที่จะตัด เลือกที่จะออกมาก็ได้ด้วย อืม เลือกที่จะไม่ทนนะ เพราะไอ้ที่ทนมามันทนมามากพอละเนาะ อ่ะ มาดูกัน เข้มแข็งนะ แข็งแรงแล้ว strong อืม เดทเหรอ ไพ่ชอบย้ำนะว่ามันเจ็บ มันเจ็บจนสุดละนะคะ ในความสัมพันธ์นี้ ราศีสิงห์นะ strength คือมันแบบ มันเข้มแข็งละ อดทน มานานแล้ว อดทนมาจนแบบมากเกินพอแล้วนะคะ แต่มันเป็นหกถ้วย นั่นหมายความว่าหกถ้วยต่อด้วยเดทนะ ในความสัมพันธ์นี้นะคะ มันมีอะไรบางอย่างที่ต้องจบ นะคะ คือต้องจบลงไป แต่ก็มีเริ่มใหม่ ขึ้นมาด้วย คือจบแล้วเริ่มนั่นเองนะคะ มันตายไปเรื่องหนึ่ง แต่มันมี เรื่องใหม่ที่จะต้องแบบ ตั้งต้นนั่นเอง เพราะมันเป็นหกถ้วยเนี่ย มันเป็นความสัมพันธ์ เก่าเก็บมานะคะ เป็นความสัมพันธ์ ในอดีต ที่ผ่านมานั่นเอง ซึ่งความสัมพันธ์เนี้ย มัน มันไม่จบนะคะ มันเดทก็จริงนะคะ แต่มันเป็นเดทที่ไม่จบ เพราะมาตามด้วยเจ็ดเหรียญ เจ็ดเหรียญมาทำไมเอ่ย มันยังมีความหวงอะนะคะ หวงตนี ในบางสิ่งบางอย่าง มันยัง มันยังผูกพัน มันยังเก็บ ยังแน่นแฟ้นอยู่ ยังไม่ปล่อย ยังต้องเริ่ม เออ มันเป็นการเริ่มต้น ในความสัมพันธ์ มันเป็นการเริ่มต้นอะไรใหม่จริงๆนั่นแหละ คือบางอย่าง เพราะฉะนั้น โอเค แม่หมออ่านแบบนี้ดีกว่า คือมันมีความสัมพันธ์ผูกพันหนึ่งอะที่ต้องจบลงไป แต่ความผูกพันบางความผูกพันมันกลายเป็นว่าเริ่มต้น เริ่มต้นขึ้นมานะคะ แม่หมอก็จะตกภาษาไปซะแล้ว เพราะฉะนั้นอะมันเหมือนกับว่ามันมันมีบางคนอะในในความสัมพันธ์เนี้ยที่มันผูกพันรู้จักกันมายาวนานอะคุณเลือกที่จะตัดทิ้งแล้วก็จบลง แต่มันจะมีความสัมพันธ์บางความสัมพันธ์เช่นเดียวกันนะคะที่แบบรู้จักกันมานานอะไรอย่างเงี้ย มันได้เริ่มต้นใหม่ นั่นเองนะคะ มันมีความวนกันอยู่ตรงนี้ แต่มันไม่ใช่คนเดียวกันนะ มันจะเป็นคนละคนที่มันจะมีการเริ่มต้นใหม่ นั่นแหละ แฮงแมน คิงดาบ คิดนะ คิดมาอย่างดี คิดมาอย่างถี่ถ้วนแล้วล่ะนะคะ คิดอย่างเงียบๆ คิดอย่างไม่กระตกกระตากนะคะ แม้ในระหว่างคิดมันจะมีความเจ็บความปวด อยู่ในความคิดความรู้สึกอยู่บ้างนะคะ ชอบ ชอบความเป็นแฮงแมนในไพ่ใบแรก แล้วก็เดอะมูนในไพ่ใบสุดท้าย นั่นหมายความว่า คือมันเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนแน่นอน มันต้องเลือกนะคะ แล้ววันนี้คุณก็ได้เลือกแล้ว มันตัดสินใจนะ ตัดสินใจบนความเจ็บปวด ตัดสินใจท่ามกลางหัวใจที่มันยังไม่หายดีนะ มันยังมีบาดแผล มันยังเจ็บลึกๆอยู่ แต่ในความเจ็บนั้นมันก็มีความรัก มีความรู้สึกดีอยู่ แต่มันเป็นความรักที่ไม่สามารถชัดเจนได้ ไม่สามารถที่จะแสดงออกได้ แล้วมันเป็นความสัมพันธ์ที่ต้องเลือกด้วยเนาะ ยังไงต่อ พลังงานนี้ไม่ไม่เข้ากับคุณละนะคะ Chariot โอ้ เป็นไพ่เดินทาง ทั้งนั้นเลย ไพ่ใบแรกนะ Chariot คือช่วงนี้ ชาวราศีสิงห์กับกรกฎเนี่ย แมลงเนี่ยคือจะอยู่ในทุกอนูของคลิปเลยก็ว่าได้นะชอบชอบมาชอบบอกว่ามีฉันอยู่ในนี้นะ ฉันราศีนี้นะแล้วก็ยังอยู่วนเวียนอยู่ใน ในพลังงานไพ่ของเธออะไรอย่างเงี้ย <laughs> เอาล่ะเนาะชาวราศีพิจิก เนี่ยด้วยอีกราศีหนึ่ง ทีม ทีมนี้เขาแข็งแกร่งจริงๆพลังงานไพ่กำลังจะบอกแม่หมอนะคะว่า มันจะมีการ เปลี่ยนนั่นแหละเปลี่ยนที่ว่ามันจะมีการพุ่งไปข้างหน้า แปดไม้นะใช้คำว่าพุ่งเลยก็ได้กรกฎอีก แล้วก็สองไม้สองไม้คือการมองอนาคตการมองไปไกลๆนะเด็กถ้วยเด็กถ้วยคือการเริ่มต้นในแง่ของความรู้สึกขอโอกาสอะไรใหม่ๆเรียนรู้ความรักใหม่ๆหกไม้คือชัยชนะ ที่ต้องได้มา มันคล้ายๆกับ Chariot เนี่ยมันเหมือนแบบพุ่งลงสนามสงครามอีกครั้งสุดท้ายปิดท้ายด้วยหกไม้ต้องชนะเท่านั้นมันจะมีการลงสนามความรักความสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งนะคะ เดาว่าน่าจะเป็นคุณแหละที่ลงสนามอีกครั้งให้โอกาสตัวเองอีกครั้งเริ่มต้นใหม่อีกครั้งมองอนาคตในความสัมพันธ์ใหม่กับคนใหม่ๆอีกครั้งนะคะและครั้งนี้ สิ่งเดียวที่คุณต้องได้คือชัยชนะเท่านั้นนะคะ ห้าถ้วยก็มีบ้างแหละที่เสียดายคนเก่าคนเก็บนะคะ แต่ มันก็แค่นั้นอะ ด้วยพลังงาน The Empress ก็ต้องเก็บต้องซ่อนความรู้สึกเอาไว้นะคะ เก็บอาการ เพราะว่าได้ตัดสินใจอย่าง แน่วแน่มั่นคงแล้ว มันถึงเวลาแล้วมันชัดเจนแล้วนะคะ ว่าจะ ไม่ อะไร คือมันเหมือน มันเหมือนกับว่า ความรัก ครั้งเก่าๆก็เสียดายเสียใจอยู่เหมือนกัน แต่ว่ามันก็ต้องเก็บอาการ เก็บความรู้สึก เพราะว่ามันได้ตัดสินใจไปแล้วว่า ว่าไม่เอาแล้ว เด็ดขาดแล้ว มัน มันอยู่ในจุดที่ มันเป็นเวลาของมันน่ะ มันชัดเจนในใจแล้วว่า คนนี้อาจจะไม่ใช่ คนคนที่รู้สึกเยอะๆนะคะ คนที่ทำให้เป็นห้าถ้วย มันเหมือนกับว่า รู้ละนะคะว่าว่าว่าความสัมพันธ์ที่มันเป็นไปไม่ได้มันก็จะมีแต่ความเจ็บปวดนะคะ รู้สึกมากแค่ไหน ก็ต้องเก็บต้องกด แล้วก็ต้องปล่อยผ่านมันไปนะคะ แต่มันมีความโชคดีนะคะ ที่พลังงานของ เจ้าของคลิปเป็น The Empress แล้วก็ Queen ดาบ มันมีทั้งความอ่อนโยนและความเด็ดขาดอยู่ในตัวเอง Judgment Judgment แล้วก็มา Justice คือทุกอย่างมันถูกพิพากษา มันถูกกำหนดไว้แล้ว มันถึงจุดของมันแล้วนะคะ ว่ามันต้องเป็นเช่นนี้ นะคะ มันต้องจบ มันต้องมีชีวิตใหม่ของตัวเอง บางอย่างต้องจบไป ชีวิตใหม่ก็ต้องเริ่มนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนใหม่ๆ สถานที่ใหม่ๆ ชีวิตใหม่ มันถึงเวลาแล้วจริงๆนะคะ เนาะ มันเหมือนเป็นการแบบเนี่ย เหมือนจักรวาลให้ความยุติธรรมในชีวิตคุณ แล้วคุณก็รู้สึกว่าตัวคุณก็ต้องได้รับสิ่งดีๆ นั่นเองนะคะ อะไรที่มันไม่ดี มันก็แค่ต้องจบไป ตามกาลเวลาเนาะ เรียกว่า เป็นพลังงานไพ่ที่ต่อเนื่อง ดีเลยทีเดียวนะคะ เป็น เป็นความอิสระที่เกิดขึ้นภายในใจนะคะ ที่อยากจะมีชีวิตชีวิตใหม่ที่มันดี แล้วก็มีความสุขจริงๆ เท่านั้นเองเนาะ อ่ะ พลังงานไพ่สั้นๆวันนี้ก็จะเป็นแค่นี้นะคะ ขอบคุณทุกคนนะที่คิดถึงแม่หมอ เดี๋ยวแม่หมอ จะมาอีกเรื่อยๆนะคะ จะได้ไม่ต้องคิดถึงกันเนาะ ให้ฟังกันจนแบบจุใจไปเลย ขอบคุณนะ ขอบคุณ จากใจจริงๆนะ ทุกคนที่ติดตาม หวังว่าจะติดตามกันต่อไปเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณค่ะ